บทที่แปด การสนทนาของพระอริยเจ้าทั้งสี่องค์ ผู้ตัดความหลงในสงสารสิ้นแล้ว ยังคงดำเนินต่อไปกระทั่งใกล้ถึงเวลาลงอุโบสถ ท่านพระครูอยากเรียนถามพระเถระเจ้าอีกหลายเรื่อง เกี่ยวกับกรุงธนบุรี หากก็รู้ว่าเวลาแห่งการสนทนากำลังจะสิ้นสุดลง จึงพูดขึ้นว่า กระผมจะได้มีโอกาสสนทนากับพระเถระเจ้าอีกหรือไม่กระผมก็ไม่ทราบ ทราบแต่ว่าค่ำคืนนี้ กระผมได้รู้ในสิ่งที่อยากรู้มานาน สิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องสำคัญ ท่านจะต้องนำไปบอกกล่าวแก่ศิษยานุศิษย์ของท่าน ซึ่งมีทั้งฝ่ายที่รักเรา แต่เข้าใจราชวงศ์ผิด แล้วก็ฝ่ายที่รักราชวงศ์แต่เข้าใจเราผิด นอกจากท่านแล้ว เราก็ไม่เห็นใครจะทำหน้าที่นี้ได้ วีรกษัตริย์แห่งธนบุรีทรงมอบหมายหน้าที่สำคัญแก่สมภารวัดป่ามะม่วง ขอรับ แม้จะเป็นภาระอันยิ่งใหญ่และหนักหน่วงเพียงไร กระผมจะทำจนสุดความสามารถ การสอนคนยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะขอรับ เพราะฝ่ายมิจฉาทิฏฐิมีมากกว่าฝ่ายสัมมาทิฏฐิ นั่นแหละ ท่านจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง คนมีบุญเขาเชื่อท่าน ส่วนคนไร้บุญวาสนาก็ต้องปล่อยเขาไป ถือสิว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แต่ละคนมีกรรมเป็นของของตน เหมือนเราเหมือนท่าน แต่เรากับท่านโชคดี ตรงที่ตัดความหลงในสงสารได้แล้ว แม้จะตัดได้ แต่กระผมก็ยังต้องใช้หนี้มนุษย์ต่อไปอีก จนกว่าวาระสุดท้ายของชีวิตจะมาถึง ผิดกับพระเถระเจ้าที่ไม่ต้องใช้หนี้มากมายเหมือนกระผม ท่านพระครูพูดเปรียบเทียบ หากเราไม่ละสังขารก็คงต้องใช้หนี้เช่นเดียวกับท่าน บังเอิญเราอายุสั้น มีเหตุการณ์ที่ทำให้ละสังขารเสียก่อน ก็เลยไม่ต้องใช้หนี้ ท่านพระครูเรียนถามด้วยความเกรงใจว่า พระเถระเจ้าจะกรุณาเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้ละสังขารได้หรือไม่ขอรับ กระผมอยากทราบว่าพระเถระเจ้าละสังขารเมื่อไร เอาละ เมื่อท่านอยากทราบ เราก็จะเล่า เล่าตามประวัติศาสตร์ก่อนนะ วันที่อาสาศึกถูกประหารชีวิตแทนเรา ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ตรงกับวันที่ห้าเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้ หลวงอาสาศึกก็คือคนที่เราบอกว่า หน้าตาท่าทางเหมือนเรา เรากับคนคนเดียวกัน ส่วนเราถูกส่งตัวไปนครศรีธรรมราชในเพศบรรพชิต ซึ่งแผนการทั้งหมดนี้ สหายเรากับน้องชายของเขาเป็นคนจัดการ คนที่ติดตามเราไปชื่อเจ้าพัด ซึ่งต่อมาก็คือเจ้าพระยาพัดผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราช นอกจากนี้เจ้าพัดก็ยังพาชายาคนสุดท้ายของเราซึ่งกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆไปด้วย เมื่อไปถึง เจ้าพัดก็ได้พาเราไปอยู่วัดวัดหนึ่ง เราตั้งใจจะบวชไม่สึก จึงขอให้เขารับชายาเราเป็นภรรยาของเขา และขอให้รับบุตรในครรภ์เป็นบุตรของเขาด้วย แต่เจ้าพัดจงรักภักดีต่อเรา จึงปฏิเสธที่จะรับชายาของเราไปเป็นภรรยา เขาเลี้ยงดูชายาของเราอย่างดีที่สุด ต่อมาชายาของเราก็ได้ให้กำเนิดบุตรชาย เจ้าพัดก็ประคบประงมเลี้ยงดูอย่างดี เราว่าเป็นบุตรของเขาเอง บุตรคนนี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยานครศรีธรรมราช สืบต่อจากเจ้าพระยาพัดในสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สามทรงทราบว่าเป็นบุตรของเรา แต่พระองค์ก็ยังทรงแต่งตั้ง เท่ากับเป็นการพิสูจน์ว่า ราชวงศ์ไม่ได้มีเรื่องขัดเคืองบาดหมางกับเรา บุตรผู้นี้ของพระเถระเจ้าคือต้นตระกูลนครในปัจจุบันใช่ไหมขอรับ ถูกแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีบุตรธิดาที่เกิดจากภรรยาคนก่อนๆ ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นต้นตระกูลนครราชสีมา และก็ต้นตระกูลอินทรกำแหงด้วย ส่วนเราเมื่ออยู่นครศรีธรรมราชได้สองปี ก็อยากจะมาอยู่ที่เมืองเพชรบุรี จึงบอกเจ้าพัดซึ่งขณะนั้นเป็นเจ้าพระยาพัดแล้ว สหายเราได้แต่งตั้งให้เขาเป็นเจ้าพระยา เพราะเห็นว่าเขาจงรักภักดีต่อเรา ทั้งที่ไม่ล่วงรู้ถึงแผนการอันแยบยลของเรากับสหายร่วมกันคิดขึ้น หากสหายเราก็คิดไม่ดี หรือว่าที่คนสมัยนั้นพากันกล่าวหาว่าเขาเป็นกบฏ เขาก็ต้องสั่งให้ประหารชีวิตเจ้าพัดผู้ซึ่งเปรียบเหมือนเป็นเสี้ยนหนามของเขา แต่นี่เขาแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยา ให้ครองเมืองนครศรีธรรมราช จะได้ช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยให้แก่เรา สหายผู้นี้มีบุญคุณต่อเรามาก ราชวงศ์ของเขาจึงเจริญรุ่งเรืองมาทุกยุคทุกสมัย เป็นอันว่าพระเถระเจ้าย้ายมาอยู่เพชรบุรีหรือขอรับ ถูกแล้ว ในตอนแรกเจ้าพัดไม่อยากให้เรามา แต่เมื่อเรายืนยันจะมา เจ้าพัดจึงให้คนมากับเราสองคน แล้วก็ให้อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง เราได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในถ้ำ ไม่นานนักก็สามารถตัดความหลงในสงสารได้ เพราะหลวงพ่อในป่าได้เมตตามาสอนกรรมฐานให้กับเราอย่างใกล้ชิด เมื่อถูกพาดพิงถึงหลวงพ่อในป่าจึงลืมตาและพูดขึ้นว่า วันที่พระยาตากบรรลุธรรมสูงสุด เป็นวันที่เขาละสังขาร พระเถระเจ้าจึงเล่าต่ออีกว่า ขณะที่เราดูดดื่มอยู่ในวิมุตติสุข ก็ถูกชายฉกรรจ์สองคนใช้ไม้คมแฝกฟาดที่ศีรษะ ครั้นเห็นเราไม่เป็นอะไรเพราะกำลังอยู่ในภาวะแห่งความหลุดพ้น เขาทั้งสองก็กระหน่ำไม้คมแฝกลงไปอีก อย่างนับไม่ถ้วน เสร็จแล้วก็พากันหนีไป คงจะคิดว่าอย่างไรเสียเราก็ไม่รอดชีวิตไปได้ เพราะถูกตีหนักถึงปานนั้น คนดูแลเราก็ถูกฆ่าปิดปากทั้งสองคน ทำไมหลวงพ่อไม่ช่วยพระเถระเจ้าล่ะครับ พระบัวเหียวถามหลวงพ่อในป่า ท่านคิดว่าอาจารย์น่าจะช่วยศิษย์ เรื่องของกรรมไม่มีใครช่วยใครได้ พระยาตากสร้างกรรมไว้มากจึงต้องรับผล หลวงพ่อในป่าอธิบาย ท่านพระครูถามพระเถระเจ้าว่า คนร้ายเป็นใครขอรับ คนของฝ่ายที่คิดว่าจะเอาความดีความชอบจากพระเจ้าแผ่นดิน เป็นความจริงที่ว่า ความลับไม่มีในโลก เพราะในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่าคนที่ถูกสำเร็จโทษไม่ใช่เรา เลยกลัวว่าสหายของเราจะรู้เรื่องนี้ จึงได้พยายามสืบหาเราจนพบ กระผมสงสารเขาสองคน เขาคงไม่รู้หรอกว่าได้ทำอนันตริยกรรมที่ทำให้ตัดสวรรค์ตัดนิพพาน เพราะความหลงในสงสารทีเดียว ที่ทำให้เขาสร้างกรรมทำบาป แล้วเขาถูกพระเจ้าแผ่นดินลงโทษหรือไม่ขอรับ สหายเรายังไม่ได้ทันได้ลงโทษ กรรมก็ลงโทษพวกเขาเสียก่อน ก็อย่างที่เราบอกแล้วว่า เกิดกบฏซ้อนกบฏให้วุ่นวายไปหมด เราไม่ต้องทำอะไรเขาก็ฆ่ากันเองตายตกไปตามกัน เราอยากให้ท่านไปยังถ้ำที่เราเคยอาศัยอยู่ แล้วก็ไปเอาของดีมาเก็บไว้ ของดีอะไรขอรับ ท่านไปถึงก็จะรู้เอง กลับจากอินเดียแล้วท่านจงไปเอาของดีที่ พระเถระเจ้าบอกชื่อถ้ำและที่ตั้งแก่สมภารวัดป่ามะม่วง ผู้ซึ่งรับว่าจะไปยังที่นั้นเมื่อกลับจากอินเดีย ความจริงทั้งหมดที่เล่ามานี้ เมื่อท่านนำไปเล่าให้ศิษย์ฟัง ก็ต้องบอกให้เขาฟังอย่างปล่อยวาง อย่าได้คิดเคียดแค้นชิงชังต่อฝ่ายกบฏ หรือแม้กระทั่งฝ่ายพม่า อย่าไปเก็บอดีตมาเป็นเหตุให้สร้างกรรมทำเวรต่อไปอีก อดีตก็คืออดีต มันผ่านไปแล้ว ต้องอโหสิกรรมต่อกัน ในอนาคตประเทศพม่าจะเจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนายิ่งกว่าประเทศไทย คนพม่าจะพากันปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ขณะที่คนไทยจะไปหลงไหลในวัฒนธรรมตะวันตก แล้วก็พากันทิ้งพระพุทธศาสนา อันเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย สังคมจะวุ่นวาย นักการเมืองจะเอาเปรียบประชาชน ผู้นำประเทศจะไม่สนใจคุณธรรมความดี แต่จะไปให้ความสำคัญกับความสุขสบายทางกาย พยายามมอมเมาประชาชน ที่ไม่รู้เท่าทันด้วยวัตถุและสิ่งปรนเปรอทั้งหลาย ปกครองประเทศโดยตัณหามิใช่ด้วยปัญญา เยาวชนจะเสียหายมาก ในเรื่องยาเสพติด แล้วก็เรื่องเพศ ท่านเห็นต้องทำงานหนักเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาไว้ ให้คนที่มีปัญญา ซึ่งเราไม่อยากเรียกว่าปัญญาชน เพราะในอนาคต พวกที่เรียกตัวเองว่าปัญญาชน จะเป็นคนมืดบอดในทางธรรม แล้วก็จะเป็นกันมากในบรรพชิตและคฤหัสถ์ ท่านจะเป็นที่พึ่งของคนดีมีปัญญา ส่วนคนต่ำทรามปัญญาก็จะพากันริษยาใส่ร้ายป้ายสีท่าน ท่านต้องอดทน อย่าเพิ่งละสังขารเสียก่อน ที่บ้านเมืองจะสงบเรียบร้อย เมืองไทยไม่สิ้นคนดี แล้ววันหนึ่งคนชั่วก็จะพ่ายแพ้ และมีอันเป็นไปตามกรรมของเขา ขอให้ท่านสอนอย่างปล่อยวาง ส่วนเราจะคอยเป็นกำลังใจ ให้เช่นเดียวกับหลวงพ่อในป่า อาจารย์ของพวกเรา หลวงพ่อในป่าจึงพูดกับท่านพระครูว่า การไปอินเดียครั้งนี้จะมีประโยชน์มหาศาลสำหรับเธอ เพราะพระพุทธเจ้ามีจริง และการสอนเรื่องตถาคตโพธิสัตธาก็จะแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้น ในอนาคตเมื่อพากันหลงไหลในวัตถุ คนบาปก็จะพยายามแต่งพุทธประวัติ และพุทธธรรมให้ผิดแผกแตกต่างไปจากความเป็นจริง โดยมุ่งประโยชน์ด้านวัตถุเป็นสำคัญ ไม่คำนึงถึงด้านจิตใจ เพราะไม่เคยปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเธอทำ เมื่อเขาเข้าไม่ถึงธรรม เขาก็จะทำให้ธรรมนั้นเป็นวัตถุที่จับต้องได้ จะมีการแต่งพุทธประวัติขึ้นใหม่ พระไตรปิฎกก็จะถูกดัดแปลงจนแทบไม่เหลือเค้าของเดิม เขาจะจ้างนักวิชาการที่จบด็อกเตอร์มาจากประเทศตะวันตก ให้แต่งพระไตรปิฎกขึ้นใหม่ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในดินแดนชมพูทวีป ก็จะถูกดัดแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศไทย เท่ากับทำให้พระพุทธศาสนาเกิดในประเทศไทยไม่ใช่ชมพูทวีป แล้วก็สรุปว่า พระพุทธเจ้าก็คือตัวเขา ไม่ใช่พระสมณะโคดมที่เราเคยเรียนกันมา พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ เขาจะตั้งตนเป็นศาสดา ซึ่งเป็นเรื่องเสียหายมาก พระธรรมและพระวินัยจะถูกทำให้วิปลาสคลาดเคลื่อน แต่ข้อนั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วง เพราะพระไตรปิฎกฉบับถูกต้องตรงตามคำทรงสอนของพระพุทธองค์ ยังคงมีอยู่ในประเทศอื่น เช่นประเทศพม่า ศรีลังกา และประเทศตะวันตก ในที่สุด พระพุทธศาสนาที่แท้ก็จะหมดไปจากเมืองไทย แต่จะไปเจริญงอกงามในต่างประเทศ ถึงเวลานั้นเธอจะละสังขารไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ขอให้สบายใจได้ คิดเสียว่าถึงอย่างไรพระพุทธศาสนาที่แท้ก็ยังมีอยู่ในโลก คนมีบุญวาสนาก็จะรู้จักของแท้ ส่วนคนไร้บุญวาสนาก็จะอยู่กับของเทียมต่อไป หลวงพ่อในป่าสอนศิษย์ให้ปล่อยวาง ทั้งที่ศิษย์ของท่านปล่อยวางได้แล้ว แต่ที่ต้องสอนก็เพื่อจะให้ศิษย์ไปสอนคนรุ่นหลังๆ ซึ่งคงจะมีไม่มากนัก เพราะในอนาคตคนจะไม่ละอายความชั่ว ไม่กลัวบาปกรรม จึงทำชั่วทุกรูปแบบ คนมีปัญญาจะเหลือน้อย คนเขลาจะเพิ่มมากขึ้น พูดถึงประเทศพม่า ผมขอถือโอกาสกราบเรียนหลวงพ่อว่า พระพุทธรูปโบราณ ที่พระพม่า ชื่อครูบาวังได้มอบให้กับผมในสมัยที่ธุดงค์ไปพม่า กับหลวงพ่อคราวนั้น บัดนี้ไม่ได้อยู่ที่ผมแล้ว ผมได้คืนให้เจ้าของเข้าไปแล้วนะครับ ท่านหมายถึงนางสาวต้นหลิว ของของเขาก็ต้องคืนเจ้าของเข้าไป แต่คนที่เธอให้นั้น เขาไม่มีบุญวาสนาที่จะรักษาไว้ได้ เธอต้องทำใจ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น หลวงพ่อในป่าพูดเพราะรู้ ว่านางสาวต้นหลิว จะทำอย่างไรกับพระพุทธรูปโบราณองค์ดังกล่าว เราเองก็ได้มอบไม้เท้าให้ศิษย์ชาวพม่า ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองคำ อำเภอพายาก จังหวัดเชียงตุง วันหนึ่งศิษย์ของเธอจะไปวัดนี้ ศิษย์คนไหนครับ ท่านคิดว่าคงจะเป็นพระบัวเหียว หลวงพ่อในป่ารู้ความคิดของศิษย์จึงพูดว่า ไม่ใช่พระบัวเหียว ศิษย์ของเธอคนนี้ เขาจะมาช่วยเธอสอนกรรมฐานแทนพระบัวเหียว ขณะนี้เขาอายุสิบขวบ ยังไม่รู้จักเธอ และเธอก็ยังไม่รู้จักเขา อีกห้าปีเขาจะมาบวชเณรที่วัดป่ามะม่วง สามเณรรูปนี้จะช่วยเธอได้มาก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เขาก็จะธุดงค์ไปพม่า แล้วก็จะได้เห็นไม้เท้าของเรา หลวงพ่อในป่าพูดถึงศิษย์ในอนาคตของท่านพระครู เวลาตีสี่เมื่อพระมหาบุญและพระภิกษุวัดป่ามะม่วงมาลงอุโบสถ ก็เห็นท่านสม